ทรูเมนโชว์สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์มุข เลขนิมิต วันนี้ครับ เรื่องราวของถอดรหัสราศี 12 ราศีเดินทางมาถึงราศีที่ 10 แล้วนะครับ ได้แก่ ราศีตุลนั่นเองครับ เราไปดูกันครับว่า เรื่องราวการเงิน การงาน ชะตาชีวิต โชคลาภของท่านจะเป็นเช่นไร ไปพบกันในช่วง ล้านเรื่อง เล่า ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะครับ ราศีลำดับที่ 7 ตามการจัดเรียงทางจักรราศีนั่นก็คือราศีตุลนั่นเอง ราศีตุลอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาววีนัสหรือดาวศุกร์ กลุ่มดาวแห่งความงาม เช่นเดียวกับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ในตำนานของชาวโรมัน วีนัสถือเป็นเทพธิดาแห่งความรักและความงามชาวราศีตุลเป็นคนสอดคล้องกับธรรมชาติ ชอบแสวงหาความสุขและมิตรภาพ เป็นคนงดงาม มีเสน่ห์ รักเสียงเพลง และชอบความเบิกบานใจ ผู้ที่อยู่ภายใต้ดาวศุกร์เป็นคนชอบความสะดวกสบาย และพยายามทำทุกอย่างเพื่อวัตถุประสงค์นี้ คนราศีตุลเป็นคนรักบ้าน และมักมีกลุ่มเพื่อนที่คบกันไปตลอดชีวิต แต่คนราศีนี้ก็มีข้อเสียเช่นกัน นั่นก็คือ มักมีอุปนิสัยที่แสดงถึงการขาดความนิ่งสงบ เมื่อเกิดข้อขัดแย้งกัน มักใช้อารมณ์มากเกินไป แม้เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ตึงเครียดได้อย่างมาก ความเข้าใจผิดจึงเกิดขึ้นง่าย หากไม่เลือกมิตรสหายที่เข้าใจกันดีมาแต่ต้น คนราศีตุลอาจกลายเป็นคนเพิกเฉยหรือเฉื่อยชาได้ คนราศีนี้นะครับ มีแนวโน้มเปลี่ยนกลุ่มเพื่อน โยกย้ายงาน หรือที่อยู่ไปเลย หากการแสดงออกถึงมิตรภาพของพวกเขาไม่ได้รับการตอบกลับ ซึ่งอาจทำให้คนมองว่า คนราศีตุลชอบขัดแย้งกับคนรอบข้าง นอกจากนี้ คนราศีตุลยังมีแนวโน้มตัดสินคนจากรูปร่างภายนอกมากกว่าตัวตนภายใน และมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจในภาวะวิกฤต จึงลังเลชักช้า แม้ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายแล้วก็ตาม คนราศีนี้นะครับ ชื่นชอบและหวงแหนทุกอย่างที่หรูหรา รวมถึงการใช้ชีวิตด้วยโปรดปรานความมีหน้ามีตาทางสังคม การแสดงออกในที่สาธารณะ และงานเลี้ยงแบบชนชั้นสูง ซึ่งมาจากลักษณะของดาวศุกร์ ส่งผลให้คนราศีนี้มีรสนิยมสูง คนราศีตุลไม่ชอบการอยู่คนเดียว ต้องมีเพื่อนๆรอบกายอยู่ตลอดเวลา จึงไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เพราะคนราศีตุลมีเคมีที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย แม้จะไม่โอ้อวดถึงเรื่องนี้มากนัก สิ่งที่เกี่ยวข้องกับราศีนี้ก็คือ ทุกสิ่งที่สะท้อนถึงความดีงามของชีวิต เช่น อาหารเลิศรส เครื่องดื่ม ชีวิตแต่งงานสุดหรู รวมถึงความมั่งคั่งอื่นๆ โลหะที่มีความเชื่อมโยงกับดาวศุกร์ก็คือ ทองแดง ซึ่งสีอ่อนลงเมื่อถูกความร้อน ในด้านระบบร่างกายนะครับ ดาวศุกร์มีความเชื่อมโยงกับไต และระบบประสาทสัมผัสของร่างกาย สิ่งที่เกี่ยวข้องกับราศีนี้คือสิ่งงดงามต่างๆ เช่น ดอกเดซี่ ดอกแดฟโฟดิล หงส์ โลมา นกพิราบ และนกสวยงามต่างๆ อัญมณีที่เชื่อมโยงกับราศีนี้เป็นพลอยเนื้ออ่อน อย่างเช่น ลาพิสลาซูลี คาเนเลียน และแซฟไฟร์ วันที่เหมาะกับการทำการดีคือ วันศุกร์ สีที่ถูกโฉลกคือ สีชมพูโทนพาสเทล รวมถึงสีฟ้าด้วย ธรรมชาติของชาวราศีตุลเนี่ย ชาวราศีตุลอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ ตัวแทนแห่งความรักและความงาม จึงไม่แปลกที่คุณจะมีคำพูดแสนหวานและหน้าตาแสนสวย ชาวราศีตุลชอบการห้อมล้อมด้วยศิลปะ วัฒนธรรม และความงาม ในสภาพแวดล้อมที่แสนกลมกลืน คุณชอบอาหารเยี่ยมๆ และข้าวของที่หรูหรา ชาวราศีตุลรู้วิธีบริหารเสน่ห์ แต่ภายใต้รอยยิ้มและบุคลิกแสนหวานนั้น คุณมีความเป็นนักสู้แน่นอนครับ สัญลักษณ์ของราศีนี้คือ ตาชั่ง ดังนั้นจะทนไม่ได้เลยหากพบเจอสิ่งที่อยุติธรรมหรือไม่ลงตัว คุณเป็นคนชอบแต่งตัวสวยๆ มากเท่ากับที่ชอบการถกเถียงดีๆ ดังนั้นคุณจึงสู้เพื่อความยุติธรรมเสมอแบบมีสไตล์ในของตัวเองนะครับ ราศีตุลเกลียดความเร่งร้อน แต่ชอบให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของคุณในเวลาของคุณเอง แม้นั่นจะหมายถึงการช้าไป10 ชั่วโมงก็ไม่เป็นไร คุณเป็นพวกชอบเข้าข้างสังคม ชอบถูกรายล้อมด้วยผู้คนในสถานที่สวยงาม พูดคุยสวนเสเป็นชั่วโมง แต่อย่าลืมให้เวลากับตัวเองด้วยนะครับ เพราะเมื่อคุณอยู่ในช่วงเวลาที่โปรดปราน ก็มักจะลืมเรื่องการงานไปหมด คุณจึงต้องเรียนรู้ที่จะจัดแบ่งเวลา แล้วคุณจึงจะเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่สวยงามในชีวิตได้จริงๆ ดาวที่ทรงอิทธิพลของราศีตุลคือ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนความรักและความสัมพันธ์ เป็นคนชอบอยู่กับที่มากกว่าออกไปเผชิญโลกภายนอก อย่างเช่น คนที่อยู่ในกลุ่มดาวอังคารได้รับการหนุนนำที่ดีจากราศีมีน มีความสุนทรี ความงาม ความประณีต และความโรแมนติก ตำแหน่งทางดวงดาวบ่งบอกถึงการรับและให้ความรัก ความเป็นมิตร และความพึงพอใจทางกายภาพ
ครับช่วงหน้าเราไปดูกันครับว่า ธาตุที่เป็นเจ้าเรือนของราศีตุลคือธาตุอะไร ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร การงานการเงินโชคลาภจะเป็นอย่างไร ไปพบกันในช่วงหลอนซ่อนเลข หลอนซ่อน เลข ครับธาตุที่เป็นเจ้าเรือนของราศีตุลได้แก่ ธาตุลมนั่นเองครับ ไปดูกันครับว่า การงานการเงินความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรไปตามต่อกันได้เลยครับ
ราศีตุลราศีที่7แห่งจักรราศีเป็นจรราศีธาตุลมเป็นราศีแห่งความเที่ยงธรรมทางกฎหมายทางการเงินมีความสุภาพอ่อนโยนมีจินตนาการสูงรักสวยรักงาม มีความรักแรงกล้ามีความงามมีเสน่ห์ความเฉลียวฉลาดชอบศิลปะและดนตรีมีความมุมานะและสุขุมรอบคอบดีเป็นผู้ทำอะไรเพื่อสังคมส่วนรวม ชอบการประนีประนอมตัดสินใจยากกว้างขวางในสังคม ไม่ชอบความขัดแย้งเปลี่ยนแปลงได้ง่ายความนึกคิดมักจะผันผวนเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ดาวพฤหัสบดีในภพอริ ระวังพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดและผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยนะครับ ควรดูแลรักษาสุขภาพอนามัยและฐานะการเงินให้ดี จะมีความคิดเห็นขัดแย้งไม่ลงรอยกับผู้ใหญ่ มีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรค ควรระวังปัญหาสุขภาพเพราะมักจะเจ็บป่วยหรือมีปัญหาหนี้สินเกิดขึ้นจึงต้องหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอยู่เสมอนะครับ ลักษณะนิสัยของชาวราศีตุลชาวราศีตุลมักแสดงความประทับใจให้เห็นในครั้งแรกและเป็นคนรักสันติ พวกเขาเลือกที่จะประนีประนอมกับความขัดแย้งต่างๆบุคลิกภาพเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือชาวราศีตุลให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีและไม่ชอบแสดงอารมณ์ออกมา พวกเขาพูดจาโน้มน้าวใจเก่งและมีความน่าเชื่อถือซึ่งทำให้พวกเขาได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนฝูง ชาวราศีตุลเป็นคนรักสันติชอบสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างแต่อย่างไรก็ตามบางครั้งพวกเขาก็รักสันโดษเมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือทำอะไรบางอย่างพวกเขาก็พยายามทำให้เห็นผลอย่างชัดเจน คุณมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าโดยไม่ต้องกังวลกับความล้มเหลว การรักษาร่างกายและจิตใจให้สอดคล้องกันเป็นความสามารถพิเศษของชาวราศีตุล แม้ว่าชาวราศีตุลจะไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่ ชาวราศีตุลไม่ชอบเสี่ยงโชคหรือทำอะไรที่เสี่ยงๆพวกเขามีความเฉลียวฉลาดรักษาความสมดุลที่สมบูรณ์แบบเสมอ ด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถเอาชนะเรื่องยากๆได้ด้วยความฉลาดหลักแหลม คุณเป็นคนชอบการคิดพิจารณาอย่างมากเป็นคนใจดีและสุภาพชาวราศีตุลเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนอย่างไรก็ตามมีการคาดคะเนใจพวกเขาชอบที่จะหลีกเลี่ยงงานที่ทุจริตต่างๆและพยายามเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เขาอับอายหรือทำให้ดูไม่ดีในสายตาคนอื่น พวกเขาชอบที่จะประนีประนอมและไม่กระตือรือร้น ชาวราศีตุลเป็นนักวางแผนโดยธรรมชาติและหากใครไม่มีเหตุผลด้วยจะทำให้เขาเสียเพื่อนและผู้ที่คอยสนับสนุน
ครับ ท่านที่เกิดในราศีตุลนะครับ ท่านจะเข้ากันได้ดีกับผู้ที่เกิดในราศีธาตุไฟ ได้แก่ ชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์ชาวราศีธนูนั่นเองครับ มาดูกันครับว่า เลขมงคลของท่าน เลขที่จะให้โชคลาภกับท่านของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงนี้ประจำปีนี้ได้แก่เลขอะไร ดูมาให้แล้วครับ เลข5 6 5 9 9 4 ลองจับไปลุ้นไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับหากท่านได้ดูคลิปนี้แล้วท่านจะไม่พลาดกับความเฮงที่ผมมีมาให้ทุกวันแน่นอนครับเอาล่ะครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายอย่าลืมนะครับค้นหาอาจารย์มุขเลขนิมิตในช่องทาง Facebook TikTok YouTube กดติดตามกันด้วยนะครับท่านจะได้พบกับความ เฮง ปัง ดัง รวย สวัสดีครับผมอาจารย์มุขเลขนิมิต ใครอยากมีโชคอยากถูกหวยย้ำครับ ใครอยากมีโชคอยากถูกหวยวันนี้ครับผมขอแนะนำเหรียญ รวยทันใจ หน้าท้าวเวสสุวรรณหลังองค์ราหูผ่านพิธีปลุกเสกกลางคืนวันเพ็ญหรือจันทร์สีเลือดในคืนจันทรุปราคาที่ผ่านมานะครับ พิเศษครับมีจำนวนจำกัดบูชาเพียงองค์ละ188 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศใครที่อยากมีโชคอยากมีลาภนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าท่านได้บูชาไปแล้วท่านจะมีความเฮงปังดังรวย